Mission To The Moon Podcast. Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ <coughs> มาชวนคุยเรื่องเศรษฐกิจของไทยหน่อยนะฮะเศรษฐกิจ เรื่องของความเปราะบางนะครับของไทย แล้วก็ อาจจะอัปเดตเรื่องของสงครามนิดหน่อยนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าวันที่ผมบันทึกเสียงเนี่ยคือวันพฤหัสที่ 17 มีนาคมนะครับสถานการณ์ของสงครามที่ยูเครนเนี่ยก็ยังคงมีความใช้คำว่าพลิกไปพลิกมาได้ตลอด แต่ว่าวันนี้สัญญาณ ดูดีขึ้น นิดหน่อยนะครับ หลังจากมีการเจรจากันอีก ต้องบอกว่าน่าจะเป็นรอบที่ 5 แล้วนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนดีกว่า เริ่มต้นจากการหยิบงาน research ของ KKP นะครับ มา พูดถึงเป็นตัวเริ่มแล้วกันนะเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยเปราะบางแค่ไหนเมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเขาปรับประมาณการ GDP เนี่ยเหลือ 3.2% นะฮะ อันนี้คือ การคาดการณ์ของปีนี้เป็นตัว baseline นะ ก็คือเป็นตัวค่ากลางนะครับ ถ้าเป็นตัวสูงก็คือตัวที่เราเรียกว่าเป็นจะเรียกว่าเป็น best case scenario หรือว่า optimistic scenario ก็ได้เนี่ยนะฮะ GDP ของไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 3.6% ปีนี้นะครับ ในขณะที่ขาที่เป็น pessimistic หรือว่าเป็นมองโลกในแง่ร้ายนิดหนึ่งเนี่ยนะครับจะเรียกว่าเป็น worst case scenario ก็ได้เนี่ยอยู่ที่ 2.7 นะครับสำหรับ KKP แต่ว่าผมเห็นบางเจ้าบางสำนักนี่ก็ลดไปเหลือ 2.5 ก็มีนะไอ้ตัวต่ำเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเปราะบางพอสมควรทีเดียวนะครับ ทีนี้เวลาเราเทียบเรื่องของ GDP growth เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ต้องดูเลยก็คือเรื่องของ inflation นะฮะ inflation เนี่ย baseline คือค่ากลางของปีนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ inflation กันไว้ที่ 4.2%นะครับสำหรับ KKP นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เลวร้ายหน่อยเนี่ยจะอยู่ที่ 5.1% นะครับ แล้วก็กรณีดีเนี่ยจะอยู่ที่ 3.6%จะเห็นว่า นอกจากกรณีที่เป็นกรณีที่ดีก็คือ GDP สูงด้วยแล้วก็ inflation ต่ำด้วยเนี่ยนะครับที่เหลือเนี่ย inflation จะแซง GDP ทั้งหมดเลยนะในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือ inflation 5.1% นะครับแล้ว GDP โตแค่ 2.7 นะฮะ ซึ่งก็ดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ ผมพูดเรื่องของ stagflation อีกทีหนึ่งแล้วกันนะจริงๆก็ได้เล่าไปหลายครั้งนะฮะ stagflation เล่าสั้นๆ แบบนี้ก็คือว่ามันมาจากคำว่า stagnation บวก inflation นะครับคือภาวะเศรษฐกิจชะงักงัน แต่ดันเงินเฟ้อสูงนะฮะซึ่ง เรามีโอกาสจะเจอนะครับเรามีโอกาสจะเจอครั้งสุดท้ายที่เราเจอเนี่ยเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับมันนานมากแล้ว สภาวะแบบนี้เนี่ยมันมาจากต้นทุนที่สูงขึ้นนะฮะซึ่ง ในหลายๆ sector เนี่ยนะครับแล้วมันดันให้เงินเฟ้อสูงทั้งที่เศรษฐกิจยังไม่ดี ปกติเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยนะมันจะเกิดขึ้นในสภาวะที่เศรษฐกิจดี คือทุกคนเนี่ย จับจ่ายใช้สอยลงทุนนะเรานึกภาพตามว่าแบบ ทุกคนไปแห่ไปเปิดพอร์ตหุ้นกันหมดเนี่ยแล้วก็ลงทุนในหุ้นเยอะๆแบบทุกโอ้โหหุ้นก็ขึ้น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 เอาอย่างเงี้ยนะฮะเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้หรือว่าขายของอุ้ยทำออกมาผลิตเท่าไหร่ก็หมดตลอดเลยนะฮะมีคนมาซื้อแล้วก็ราคามันก็ขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเงินเฟ้อจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นเงินเฟ้อแบบปกตินะครับธนาคารกลางเขาก็จะมีเครื่องมือหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่ใช้กันตลอดเวลามีเงินเฟ้อแบบนี้ก็คือดอกเบี้ยนะก็คือก็ขึ้นดอกเบี้ยไปนะเวลาขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะใช้คำว่ามันจะไปชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจแล้วก็จะชะลอเงินเฟ้อโดยทฤษฎีนะ แต่กรณีของ stagflation ไม่ใช่แบบนั้นนะมันไม่ได้เป็นเงินเฟ้อที่มาจาก demand ที่สูงแต่มันเป็นเงินเฟ้อที่มันมาจากต้นทุนที่สูงเพราะเป็นคนละเรื่องกันนะต้นทุนที่สูงมันก็มีปัจจัยต่างๆเช่นสงครามอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ก็รับผลกระทบไปรุนแรงพอสมควรนะฮะ เรามีอัตราการพึ่งพาพลังงานที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็เรามีต้องบอกว่าเศรษฐกิจที่พึ่งพากับต่างประเทศเนี่ยเยอะนะครับตั้งแต่เรื่องของส่งออกก็ถือว่าไปได้ดีนะฮะแต่ว่าไอ้ที่ไม่ดีก็คือท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ หลายท่านอาจจะพอทราบนะว่านักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาไทยเยอะด้วยนะครับเราพูดถึงรัสเซียตรงๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดสภาวะชะงักงานทางเศรษฐกิจเนี่ยนักท่องเที่ยวประเทศอื่นเขาก็จะเดินทางมาน้อยลงด้วยแล้วเขาก็ต้องประหยัดเงินนะฮะคือก็ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายได้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆเนี่ย KKP เขาบอกว่า ตั้งแต่ก่อนระบาดของโควิด -19 เนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ได้รับการกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ก็คือโควิด -19 บวกกับเรื่องของ วิกฤตยูเครนรัสเซียเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเศรษฐกิจไทยมีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงภายนอกสูงมากนะฮะหรือขาดความยืดหยุ่นซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจ ในปัจจุบันนะฮะ ทีนี้ อย่าง <coughs> ที่บอกไปนะฮะว่า ถ้าเรามาดูทีละประเด็นนะฮะทีละประเด็นนะครับว่า เรื่องต่างๆมันจะเป็นยังไงนะทาง KKP เนี่ยเขาบอกว่ามีการประเมินกันนะฮะว่าราคาน้ำมันจะแตะระดับสูงสุดนะครับที่130เหรียญต่อบาร์เรลในไตรมาส2นะครับแล้วก็ราคาเฉลี่ยน้ำมันต่อปีเนี่ยคือ110ดอลลาร์ในวันที่ผมบันทึกเสียงอยู่นี่ราคาน้ำมันประมาณ100นะลงมาแรงมากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โดยความไม่แน่นอนเนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อมั่นในการลงทุนแล้วก็เงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งโลกเลยเนี่ยนะครับจะชะลอตัวลงนะค่อนข้างแน่นอนนะครับ ซึ่งไทยเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบ หลายแง่มุมนะแง่มุมที่1ก็คือเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับในช่วงไตรมาสที่2ของปีก็คือ เมษาถึงมิถุนาเนี่ยนะฮะคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะแตะระดับสูงสุดที่ 5.5% นะครับเราจะปรับตัวลดลงหลังจากนั้นแต่ว่าไตรมาสที่2เนี่ยเงินเฟ้อที่ 5.5% เนี่ยจะทำให้กำลังซื้อของประชาชนลดลงอย่างแน่นอนนะครับแล้วเวลาเราพูดคำว่า 5.5% ไม่ได้หมายความว่าของที่คุณใช้มันจะขึ้นราคา 5.5% ทุกอย่างแต่บางอย่างมันขึ้น 20% ก็มีนะคือเวลามันขึ้นราคาเนี่ยมัน อย่างที่เราทราบกันนะข้าวแกงไม่สามารถที่จะขึ้นทีละบาท50ตังค์ได้นะเขาไม่ขึ้นแบบนั้นเขาขึ้นที5บาท10บาทไปเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีแนวโน้มจะสูงกว่านะครับณขณะนี้เนี่ยณวันที่ผมบันทึกพอดแคสต์อันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เรามีการขึ้นราคากันไปบ้างแล้วในเมืองไทยเนี่ยก็เช่นสบู่นะครับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะขึ้นราคาหรือว่าจะไปลด margin คนขายนะฮะอาจจะทั้งสองอย่างหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็น้ำมันพืชอะไรคือหลายอย่างเนี่ยเริ่มที่จะทยอยขยับขึ้นราคาแล้วไข่ไก่ต่างๆนะพวกนี้ก็เริ่มมีข่าวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชน โดยตรงแน่นอนนะครับ อันที่สองคือเรื่องของการส่งออกนะฮะการส่งออกก็มีแนวโน้มชะลอตัวเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยส่งออกปี 2021 ของประเทศไทยนี่เป็นพระเอกเลยนะคือเรียกว่าโดดเด่นอยู่ตัวเดียวเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็มีแนวโน้มชะลอตัวเพราะว่าลูกค้าสำคัญของประเทศไทยเช่นภูมิภาคยุโรปนะฮะก็น่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้พอสมควรอย่างเช่นยกตัวอย่างในยุโรปอย่างเงี้ย พลังงานแพงมากนะครับเพราะว่าพอมีวิกฤตยูเครนรัสเซียพลังงานก็แพงเนี่ยแน่นอนว่ากำลังซื้อเขาก็ต้องลดลงเช่นกันนะฮะแล้วก็ ของที่เราส่งออกไปหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่ลดลงนะครับนักท่องเที่ยวอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะก็คือว่า เราก็คาดการณ์นักท่องเที่ยวไว้เยอะปีนี้นะฮะแต่ว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ย มันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาสที่จะมาน้อยลงหรือถ้ามาก็อาจจะ spending น้อยลงนะฮะอันนี้ไม่รวมถึงรัสเซียซึ่งตรงๆอันนี้คือโดนตรงๆเลยเพราะว่า นักท่องเที่ยวจากรัสเซียก็ลำบากมากที่จะมาตอนนี้นะครับเพราะว่าค่าเงินอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะฮะ KKP เขาก็มีการประเมินไว้ว่าถ้ากรณีมันเลวร้ายมากๆเนี่ยนะฮะมีการคว่ำบาตรอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้เนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นโดยมีค่าเฉลี่ยที่เขาคาดการไว้สูงสุดเนี่ยค่าเฉลี่ยทั้งปีนะอยู่ที่130ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ โอ้อันนั้นน่ะจะหนักมากนะครับเขาบอกว่าจะเกิดความเสี่ยงในการขาดแคลนสินค้านะครับแล้วเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะอาจจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้นนะฮะน้ำมันแพงทำไมกระทบประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นเราเคยตั้งคำถามนี้กันไหมนะครับน้ำมันแพงเนี่ยนะฮะ ส่งผลต่อประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่น เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยมีการพึ่งพาการใช้น้ำมันสูง ไม่ต่างจากในอดีตในขณะที่ทั่วโลกมีแนวโน้มการพึ่งพาการใช้น้ำมันลดลงนะครับสะท้อนจากตัวเลขอัตราการบริโภคพลังงานต่อ GDP หรือว่า Energy Intensity ซึ่งแสดงถึงประสิทธิภาพในการใช้พลังงานเพื่อผลิตสินค้าและบริการนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่อน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเศรษฐกิจไทยจึงเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบ รุนแรงแล้วก็อ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอกค่อนข้างมากนะฮะ แม้ว่าไทยจะเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันมาแล้วในช่วงอดีตที่น้ำมันแพงเนี่ยแต่ว่าโครงสร้างนโยบายยังไม่ได้รับการแก้ไขเหมาะสมที่เพียงพอนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะมันสะท้อนไปในตัวเลขที่เขาเรียกว่าผลต่ออัตราเงินเฟ้อเมื่อราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น 10% นะฮะเป็น basis point อย่างประเทศไทยเนี่ย50 basis point นะฮะคือเยอะนะครับประเทศที่เยอะกว่าเราก็คือฟิลิปปินส์80ที่เหลือน้อยกว่าเราหมดเลยออสเตรเลีย30นะฮะจีน25ไต้หวัน25นะครับอินเดีย23อินโดนีเซีย20นะฮะญี่ปุ่น20เกาหลี15สิงคโปร์15มาเลเซีย15แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่นำเข้าพลังงานสุทธินะนำเข้าสุทธิมากที่สุดในภูมิภาคนี้เนี่ยนะครับทำให้เมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินจำนวนมากซึ่งพอจ่ายเงินจำนวนมากปุ๊บนะฮะก็ทำให้เราขาดดุล มากขึ้นนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะ50 basis point ก็คือ 0.5 นะ 0.5% นะฮะ1 basis point คือ 0.01% นะฮะ50 basis point เนี่ยก็คือเวลาถ้าน้ำมันเพิ่มขึ้น 10% คิดง่ายๆอย่างนี้น้ำมันเพิ่มขึ้น 10% เนี่ยนะครับ จะส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยเนี่ยขาดดุลเพิ่มประมาณ 0.3 ถึง 0.5% ของ GDP นะครับ หรือเทียบเท่ากับนักท่องเที่ยวต่างชาติ1ถึง 1.6 ล้านคนในกรณีเทียบ 1.6 ล้านคนแล้วกันหมายถึงว่า กรณีที่น้ำมันเพิ่มขึ้น 10% จากสมมติ100เหรียญต่อบาร์เรลเป็น110เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยเท่ากับ เรา หายนักท่องเที่ยวเราหายไป 1.6 ล้านคนถ้าเทียบเป็นต่อ GDP นะครับ จะเห็นว่าเวลาน้ำมันราคาสูงขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดคู่กันไปก็คือเงินบาทจะมีแนวโน้มอ่อนลงด้วยนะครับอันนี้ก็มาจากเรื่องของการค้าขาดดุลนี่แหละนะครับทีนี้กลับมาที่ประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะทาง KKP เนี่ยเขาก็บอกว่า โอเคแน่นอนอ่ะตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ย ชัดเจนแล้วว่ามาแน่นะครับ ทีนี้เงินเฟ้อ มันจะมีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตานะครับราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ภาระทางการคลังของประเทศไทยสูงขึ้นนะฮะคือ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ไม่เกิน30บาทนะแล้วก็พยายามจะคงราคาน้ำมัน LPG ซึ่งกระบวนการที่ประเทศไทยใช้ก็คือผ่านกองทุนน้ำมันนะฮะเข้าใจว่าดีเซลช่วงที่ขึ้นไปพีคๆเนี่ยกองทุนน้ำมันคือ subsidy ประมาณ10กว่าบาทนะฮะ เพราะนี่มันเยอะมากนะฮะเยอะมากแล้วก็แก๊สเนี่ย เข้าใจว่าประมาณมี subsidy อยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งอะนะฮะก็คือถ้าเกิดปล่อยราคาแก๊สลอยตัวเนี่ยราคาจะคูณ2ประมาณเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับคือพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะผ่านกองการมีการสมทบผ่านกองทุนน้ำมันเนี่ยนะครับก็เราเรียกว่าราคาดีเซลที่ตรึงไว้เนี่ยนะหากไม่มีการปรับนโยบายเนี่ยภาครัฐจะต้องใช้เงินเดือนละประมาณนะฮะ 20,000 ล้านบาทต่อปีหรือปีนึงประมาณสัก 200,000 กว่าล้านบาทนะครับคิดเป็น 1.8% ของ GDP หรือถ้าเกิดคิดเป็น งบประมาณของรัฐบาลงบประมาณรัฐบาลตีกลมๆประมาณสัก3ล้านล้านบาทนะฮะ ถ้าน้ำมันราคาสูงเนี่ยเกือบ 10% ของค่าใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยนะฮะ จะ ถูกใช้ไปกับการอุดหนุนเรื่องราคาน้ำมัน ซึ่งมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่างบลงทุนก็จะหายไป ซึ่งเยอะมากนะฮะ 10% เกือบๆ 10% นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ทาง KKP Research เขาก็ประเมินนะฮะบอกว่าถ้าไม่มีการอุดหนุนน้ำมันเลยเนี่ยดีเซลเนี่ยจะขึ้นไปประมาณ 38-40 บาทต่อลิตรซึ่งก็อย่างที่ผมบอกคือมันเนี่ยฮะอุดหนุนอยู่ประมาณสัก10 บาทนะครับ LPG นะฮะอาจจะขึ้นไปได้ถึง430 บาทต่อถังจากที่ตอนนี้ตรึงราคาไปที่313 บาทนะครับ แล้วก็พวกค่าไฟต่างๆก็มีโอกาสจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ต้นทุนนะครับซึ่ง เรา มีการควบคุมเรื่องของราคาน้ำมันก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า ไทยเนี่ยเคยเผชิญสถานการณ์เงินเฟ้อจากราคาพลังงานเร่งตัวโดยเฉลี่ยเนี่ย 28% ต่อปีแม้ว่ากลุ่มสินค้า จำเป็นส่วนใหญ่นะครับถูกควบคุมราคาตามมาตรการของกรมการค้าภายในนะฮะราคาสินค้าหมวดอาหารและเครื่องดื่มทั่วไปก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นราว 6% โดยราคาสินค้าย่อยบางตัวปรับตัวสูงมากเช่นผักผลไม้เปิดปรับตัว 14% ข้าว 9% เนื้อสัตว์ 7% เป็นต้นนะครับเนื่องจากราคาพลังงานเป็นต้นทุนหลักในการขนส่งสินค้าเกษตรต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจะทำให้ราคาสินค้าต่างๆสูงขึ้นนะครับแล้วก็กดดันเรื่องของเงินเฟ้อ ในช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นตัวไม่เต็มที่อันนี้แถมให้อีกหนึ่งนึงว่าสินค้าเกษตรตอนนี้เนี่ยไม่ได้โดนแค่เรื่องของราคาพลังงานนะครับแต่โดนทั้งเรื่องของปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งรัสเซียเป็นคนที่ผลิตใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของอาหารสัตว์นะครับซึ่ง รัสเซียและยูเครนเนี่ย ผลิต พวกที่เป็นวัตถุดิบสำหรับอาหารสัตว์เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลเองมีโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะฮะรัฐบาลเองมีโจทย์ที่ค่อนข้างยากที่จะต้องทำยังไงให้ เงินในกระเป๋าลดลงอ่ะนะเพราะว่ามีภาระเรื่องเงินเฟ้อเข้ามาเนี่ยนะครับก็ต้องอุดหนุนให้ตรงจุดอันนี้ผมเห็นด้วยนะว่า คือการอุดหนุนเนี่ย คือตอนนี้มันจะอาจจะอุดหนุนแบบหวานเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะ อุดหนุนแบบหวานไม่ได้มันจะต้องเป็นอุดหนุนที่มันลงไป ในจุดที่สำคัญจริงๆนะครับ แล้วก็ในนี้เขาเขียนน่าสนใจเขาบอกว่าควรเน้นมาตรการที่ไม่เป็นการบิดเบือนตลาดลดความเสี่ยงจากการขาดแคลนสินค้าและกักตุนสินค้า การอุดหนุนโดยตรึงราคาน้ำมันอาจไม่ใช่วิธีการจัดสรรทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับโดยในภาวะที่ภาระทางการคลังสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยและไอ้การบิดเบือนราคาตลาดเนี่ยนะ จะทำให้คนไม่ลดการใช้พลังงานเมื่อราคาแพงขึ้นนะครับและอาจจะเป็นการให้เงินอุดหนุนกับกลุ่มคนที่ไม่ได้มีความจำเป็นทั้งหมด นะฮะ ทำให้ต้นทุน ของภาคการคลังเนี่ยสูงจนเกินไปนะอันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้อาจจะต้องคือมันก็เป็น suggestion ที่น่าสนใจแล้วน่าจะไปพิจารณาดูแต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้เงินไปเยอะมากละกับช่วงโควิดเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าใช้เงินไปเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กระสุนมันเหลือน้อย มันก็ต้อง คือยิงก็ต้องแม่นอ่ะมันต้องแบบเข้าเป้าหมดผมคิดว่าเห็นภาพนะของเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆนะถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็ต้องตอบว่าน่าเป็นห่วงมากนะครับสำหรับปีนี้น่าเป็นห่วงจริงๆนะฮะแล้วก็ ยังไม่มี solution ดีๆให้นะผมต้องบอกงี้ก่อนว่ายังไม่มีข้อ solution ดีๆสำหรับปัจเจกบุคคลนะครับนอกจากบอกว่าจะต้องประหยัดแล้วก็อาจจะต้องเลื่อนการใช้เงินก้อนใหญ่ไปก่อนเนี่ยยังไม่แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามจะช่วยกันคิด solution อยู่นะทางทีม Mission to the Moon เองก็พยายามรวบรวมข้อมูลจากอดีตนะฮะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเวลาประเทศต่างๆเขามีเงินเฟ้อ สูงๆเนี่ยนะครับ แบบสูงแบบจากไอเหตุการณ์ประเภทต้นทุนเพิ่มสูงแบบนี้เนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะฮะแล้วก็ธุรกิจปรับตัวยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่า เรากำลังเจอกับหลายๆวิกฤตซ้อนๆกันอยู่ตอนนี้นะฮะมันก็อาจจะทำให้มึนได้ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับที่ต้องต่อสู้ชีวิต พอสมควรนะฮะพอสมควรถึงหนักสำหรับหลายคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.